เดี๋ยวเราจะจัดเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะ อันนี้คือ before
ความเสร็จเข้ากับสไตล์ญี่ปุ่นคือตรงนี้ค่ะ
นี่นี่ญี่ปุ่นนะครับ
สวนหย่อมญี่ปุ่น
มีไดไอซ์ด้วยนะทุกคนนี่ไดไอซ์แล้วก็เก๋งสวยมากนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแบบทางเดินนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะให้พี่เขาทำเป็นทางเดิน ทางเดินสวยๆก็ปล่อยเขาฟรีสไตล์ไปนะครับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ไหมไทยแต่อิงสไตล์อังกฤษนั่นเองตัวนี้คือยี่เข่งค่ะ
อ่า นี่
เป็นสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ใหม่
อ่า
ตัวนี้ลูกครึ่งออสเตรเลีย
นั่นเลย
เขาเรียกว่าไลฟรีสไตล์ไทยผสมอังกฤษ
ใช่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 อย่างเช่นพริกกะเพราเป็นต้นนะครับ
สามสิบห้า การ์เด้นค่ะ
สามสิบห้า Garden ไอเดียการจัดสวนนะทุกคนนะ วันนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะจัดสวนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู before ก่อนนะครับ บ้านของเราคือเพื่อนๆนึกภาพนะ อันนี้หันหน้าไปทางนี้นะ หันหน้าออกแล้วก็สวนจะอยู่ซ้ายมือนะครับ จอดรถขวามือแบบนี้นะครับ อันนี้คือแปลนบ้านที่เป็นบ้านแฝดใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูทางซ้ายมือว่า before มันเป็นอะไรบ้างเนาะ ไล่ไปครับปึ๊บ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ครับ ทางเดินแบบนี้ผ่านมาสองปีหินเริ่มเละเทะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ทางขึ้นบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินแล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเวิ้งสำหรับทำสวนนะครับ เขาก็จัดไว้ให้แหละ แต่ว่าก็คือจัดแบบปกติไม่ได้มีความสวยงามอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คุมดินก็ไม่ดีนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะ อันนี้คือ before นะครับ จะจัดเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ต้นไม้ ตอนแรกตรงนี้มีหนึ่งต้นนะครับ เป็น เป็นพุทธแต่ว่ามันหักแล้วนะครับ เหลือเป็นตอเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ใหม่มาลงนะครับ ก็คิดไว้น่าจะเป็นแกวเลียนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆอ่ะจำไว้นะ อันนี้เป็นรั้วด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงถังขยะอ่ะต้นไม้ที่เหลือไว้หนึ่งต้นนะครับ เป็นน้องกันเกานะครับ น้องกันเกาเนี่ยมหัศจรรย์ครับ เพื่อนๆดู น้องเขาออกดอก นะครับ หลายๆคนบอกว่า คนที่ปลูกกันเกาแล้วมันมีดอกเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากๆ ก็เลยเออ แสดงว่าเราค่อนข้างดีนะ เราก็เก็บน้องไว้ ตอนมันบานนะ ดอกมันสวยมากๆนะครับ อ่ะ เหลือไว้แค่น้องกันเกา แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกมันเป็น ไซเกาหลีครับ ทั้งเวิ้งเลยนะครับ เราก็เอาออกไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆดูสิ รากมันอ่ะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะ ใหญ่เหมือนกันนะ ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแบบ ทางเดินนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะให้พี่เขาทำเป็นทางเดิน ทางเดินสวยๆก็ปล่อยเขาฟรีสไตล์ไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้แบบพุ่มสั้นๆ ไม่เอาสูงแล้วนะครับ เอาเป็นพุ่มสั้นๆ ก็เปิดเลยคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านน่ารักครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คุยกันได้ เป็นไม้ พุ่มประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็รอมันโตเอานะครับ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องบังสายตาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เป็นแบบทางเดินแล้วก็โรยหินนะครับ เพราะว่ากลัวงูด้วยทุกคน กลัวงูด้วยเนี่ย ไล่มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกท่อระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ต้องหาฝามาปิด เดี๋ยวเราอัดดินเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ระบายน้ำมีเยอะมาก เยอะมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้อยากจะวางเป็นกระถางต้นไม้สวยๆใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มีที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นโล่งๆ โล่งๆครับ โล่งๆ เดี๋ยวโรยหินเนี่ย ดูเพื่อนๆดูดิ ข้างๆ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นพื้นดินไง เอ้ย เป็นทุ่งนา น้ำมันเยอะ แล้วก็ตรงนี้ดินมันทรุดทุกปีนะครับ อาจจะต้องลงดินลงหินใหม่ให้มันแบบแน่นๆหน่อย ต้องเก็บตรงนี้เยอะๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้หลังบ้านเป็นตัว L นะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ่าย before มาให้ดูนะครับ และนี่เป็น before นะ เดี๋ยวเรามารอชม after นะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อเลย ตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับ เป็นพี่บีครับ เป็นพี่สาวของผมนะครับ วันนี้ก็เอางานมาให้พี่เขาดูนะครับ สิ่งที่มันยากที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือฝาท่อใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะฝาครอบท่อ
เพราะว่ามันเยอะมากใช่ไหมครับ
อ่าเยอะด้วยแล้วก็ทรุดด้วย
เออ นะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงดีพี่
เราก็ต้องปรับพื้นดินก่อนค่ะ ปรับพื้นดินเสร็จแล้วนะคะ
อืม นี่ครับ
แล้วเราก็ใช้ตัวฝาครอบอะค่ะ ซึ่งเป็นตัวใหม่
อ่า ต้องมีฝาครอบนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ของเรายิ่งมีเยอะนะครับ ก็เลยต้องเลือกแบบเฉพาะบางจุดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เฉพาะบางจุดที่เราใช้งานจริงๆ เพราะว่ากรณีน้ำทิ้งนะคะ บ่อพักน้ำทิ้งนี้ก็บางบ้านก็อาจจะสิบปีขึ้นไปถึงจะได้ใช้หนึ่งครั้งนะคะ กรณีลอกก็ต่อเมื่อที่ท่อตัน
ครับ ครับ
นะคะ ท่อตันหนึ่ง น้ำไม่ไหลหนึ่ง น้ำเอ่อหนึ่ง หรือว่ามีซากขยะเข้าไปยัดอะค่ะ แต่ความเป็นจริงนะคะ
อ่า
ไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ
อ่า เป็นสิบปีนะครับ ก็เวลาจะ จะดูแลก็เราก็เอาดินหรือเอาหินที่เราทับไว้เอาออกใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือไอ้สิ่งที่เราแต่งไว้สวยงามเพื่อกลบกลบสิ่งที่ไม่สวยงามอะค่ะ เราสามารถเก็บออกได้ แล้วก็เปิด
อืม
ทำสวิตได้อะค่ะ ง่ายๆ
โอเค เดี๋ยวให้พี่บีเล่านะครับว่า ตรงนี้พี่จะทำแบบไหนครับ ในจินตนาการของพี่ครับ
ตัวนี้นะคะ
อันนี้ด้านข้างนะครับ เราไปด้านหน้าเลยดีกว่าพี่ เดี๋ยวให้พี่บีเขาลองพูดจินตนาการก่อน
อ่าได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบนะ เดี๋ยวติดต่อพี่บีได้เลยนะครับ ผมให้ที่อยู่นะครับอันนี้ด้านหน้าครับผม
ส่วน ด้านหน้าตรงนี้นะคะคือน้องอยากได้ฟิวชั่นอารมณ์เหมือนกับสวนญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับ
สไตล์ญี่ปุ่นนิดนึง เราก็จะลงในเรื่องของกลุ่มไม้บอนไซนะคะไม้ทนแดด
ครับ นี่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าการการเล่นกิมมิกนิดนึง
อ่า
อาจจะมีในเรื่องของก้อนหิน อ่างน้ำล้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เก๋งจีนนะคะ แล้วก็โรยด้วยหินนะคะหิน
นี่มีตรงนี้ด้วย หินอันเก่านะครับอืม
เอ่อเขาเรียกอะไรเนาะ หิน หินสีดำอะค่ะ
อ่า หินแม่น้ำป่ะพี่ใช่ไหมเขาเรียก
ไม่ใช่ค่ะ มันจะดีกว่าหินแม่น้ำที่ลืม
เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรพี่
<laughs> เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วค่อยมาดูแล้วกัน
อ่า อ่าอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นไล่มาใช่ไหมพี่
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงโซนของสวนญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีต้นสนเกวิเลียนะคะซึ่งเป็นเหลืองเลื้อย
ครับ อ่า อ่า
นะคะ แล้วด้านข้างนี้เราก็จะปรับพื้นที่ เราอาจจะลงในเรื่องของ อ่าสนมังกรนะคะหนึ่งต้น
อาตรงนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ได้หนึ่งต้นนะคะ
นี่ ครับ
ก็ไล่ยาวไปนะคะ เป็นกลุ่มสนมังกร
นี่ด้านข้างครับ
ด้านข้างนะคะ แล้วเราอาจจะเล่นมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ
อา
ในเรื่องของอาจจะลงกลุ่มไม้ที่ไม้เป็นไม้สไตล์อังกฤษอะค่ะ
อามีความอังกฤษเบา
เพราะน้องอยากได้สวนอังกฤษ
ๆ ใช่ไหมพี่แต่
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่เอาแบบต้นไม้บังสายตาอะไร
ไม่เอาสูง
เพราะว่าพอเอาออกนะครับ มันดูโล่งดี ก็เลยอยากจะเป็นต้นไม้เล็ก ๆ แล้วก็อาจจะมีที่นั่ง เป็นเน้นใช้สอยแบบสะอาด ๆ แบบนี้ครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วทางเดินครับพี่
อ่า ทางเดินตัวนี้จะรื้อนะคะ
อืม
เราก็จะปรับให้น้องใหม่นะคะ ปรับระดับเสร็จเราก็จะวางในเรื่องของอ่าแผ่นทางเดินที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
อา ครับ
เป็นแผ่นแคปซูลแล้วก็แผ่นกลมสลับ
อืม
ไล่ยาวโค้งไปจนถึงด้านหลังค่ะ
อา ไปจนถึงตรงนู้นนะครับ ไปครับพี่
ใช่ค่ะไปจนถึงด้านหลัง อันนี้คือแผ่นทางเดิน
แผนทางเดินนะครับ
ค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะ
ครับ
พี่ก็อาจจะลงเป็นกลุ่มไม้เล็กๆอะค่ะ
อา
เป็นกลุ่มไม้เตี้ย
เพื่อความสวยงามอืม
ใช่ค่ะเพื่อความสวยงามอาจจะเป็นกลมสลับกับไม้ดอกนะคะ
อา นะครับ
แล้วก็มาถึงตรงนี้ ส่วนมุมนี้
ครับ
มุมนี้พี่พี่วางไว้เป็นต้น Silver Button นะคะ
อา
ที่เป็นกระดุมไม้ใบเงินเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เห็น vision ตัวที่
อ๋อ มันมันก็จุดเชื่อมใช่ไหมพี่?
ใช่ค่ะเราเดินเข้ามาปุ๊บหรือเรามองเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นจุดนี้จุดเด่นจุดหนึ่ง
อา อ๋อ
อ่า แล้วก็ตกแต่งด้านล่างนะคะ
ครับ
ส่วนเป็นต้นไม้อะไรรอชม
อ้อ รอชมครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลัง
ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะวางเป็นในเรื่องของ
โอ๊ย ระวังครับพี่
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนโค้งส่วนเว้าที่น้องอยากได้ค่ะ
อาเล่นลูกเล่นครับ ลูกเล่น อา
ตรงนี้ก็จะปูแผ่นให้น้องหนึ่งเพื่อที่จะวางเก้าอี้นั่งเล่น
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนโค้งส่วนเท้าอีก ส่วนตรงนู้นนะคะที่ช่างกำลังเก็บงานอยู่
ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของหินเกล็ดค่ะปูพื้น แล้วก็จะปูแผ่นให้น้อง
เพื่อความสวยงาม แล้วก็เอาไว้แบบเป็น
ค่ะ ใช้ประโยชน์ใช้สอย
อเนกประสงค์นะครับ เผื่อตากผ้าหรือว่านั่งวางเก้าองเก้าอี้อะไรก็ว่าไปนะครับ
ส่วนฝั่งนี้นะคะเราก็จะทำให้เป็นมุมผักสวนครัวของน้องเล็กๆค่ะ
กินหมูกระทะ อา เยี่ยมเลยครับ
จบงานแล้วค่ะ
จบงานครับ อันนี้คือภาพในหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ โอเคครับ ผ่านไป สาม วันตอนนี้สวนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมนะ อันนี้คือภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บีนะครับ ที่เป็นคนทำสวนของเรานะครับ แล้วก็ร้านเดี๋ยวผมให้แกฝากร้านแล้วก็เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ คอนเซปต์พี่บีครับ ยังไงครับ
ด้านหน้านี้เราปรับพื้นปูหินแคปซูลไปปูทางเดินแคปซูลขอโทษค่ะทางเดินแคปซูลนะคะเพื่อที่จะให้คอนเซ็ปต์เข้ากับสไตล์ญี่ปุ่นคือตรงนี้ค่ะ
ทางเดินแคปซูลนะครับอ่า นี่นี่ญี่ปุ่นนะครับอืม
สวนหย่อมญี่ปุ่น
มีไดไอซ์ด้วยนะทุกคน นี่ไดไอซ์ แล้วก็เก๋งสวยมากครับ
แล้วก็
ไปครับพี่
โดยนี้เป็นอย่างที่ทุกคนทราบดีคือหินเพชรนะคะสนเลื้อย หินเพชรสนเลื้อยอเมริกา
สนเลื้อย หิน อืมอเมริกา
สนเลื้อยญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่น
สนออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะครับ
อันนี้ก็เป็นออสเตรเลียค่ะ
นี่ก็ออสเตรเลีย
อ่ะ ส่วนตัวหินนะคะ จะเป็นหินเกล็ดนะคะ
หิน นี่คือหินเกล็ดนะครับ อืม
ได้แล้วมาถึงตรงนี้
เดี๋ยวนะพี่ ไอ้ ไอ้ขาวๆนี่หินอะไรนะพี่
ตรงนี้เป็นหิน พี่ไก่หินอะไรนะ
แม่น้ำ
หินแม่น้ำ ลืม
อันนี้แม่น้ำใช่ไหมพี่
หินแม่น้ำเบอร์สามค่ะ
เบอร์สามแม่น้ำเบอร์สามนะครับ อันนี้หินเกล็ด
จะช่วยขับทางเดินตัดกับสวนญี่ปุ่นนะคะ
มันตัดกันไหมทุกคนมันตัดกันเลยนะ นี่ อ่า ตรง ตรงนี้ครับ เกเบเลียเรา
ตัวนี้เป็นเกบิเดียเหลืองเลื้อยนะคะ
นี่เหลืองเลยนะครับ
ตัวนี้คือ บรัชเลมอนค่ะ
อืม เหลืองเลื้อยนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีก่อแบบอิฐประสานด้วย น่ารักมากนะครับ ชอบชอบชอบ แล้วก็มีตรงนี้ครับ
แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็คือโรสแมรี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเห็นน้องบอกว่าเผื่อจะมีโมเมนต์ทำสเต็ก
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
สเต็กหรือว่า <laughs> สไตล์อกไก่
นู่นนี่นั่นของกินอ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
สวนมังกร
ส่วนตัวนี้เป็นสนมังกรค่ะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์อเมริกานะคะ
อ่า
ลำต้นเขาจะพุ่มมากกว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ่าแต่ผมชอบนะ เพราะว่าโรยด้วยกะ อ่า ทางมะพร้าวใช่ไหมพี่
กาบมะพร้าวสับค่ะ
เออ กากมะพร้าว กากมะพร้าวสับกับขาวเนี่ยมัน มันตัดกันดีเหลือเกินนะครับ อ่ะ ต่อครับพี่
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ไหมไทย แต่อิงสไตล์อังกฤษนั่นเองตัวนี้คือยี่เข่งค่ะ
อ่า นี่
เป็นสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ใหม่
อ่า
ตัวนี้ลูกครึ่งออสเตรเลีย
นั่นเลย
ส่วนด้านล่างสีฟ้าของเราจะเป็นพยัคฆ์หมอกค่ะ
พยับหมอบนะครับสวย
ซึ่งเป็นไม้จัดสวนที่ทนแล้งทนฝน
อ๋อ ผมเห็นคนชอบใช้กันมันทนใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะมันทน
ส่วนอันนี้เป็น
ตอนนี้เป็นไซส์คอมแพคค่ะ
ไซคอมแพคนะครับ สามต้น อันนี้ของเก่าครับ <laughs> ของเก่า ของเก่า กันเก่าอยู่รอดนะครับ อ่ะ ต่อเลยครับพี่
อ่า ตัวนี้จะเป็นหลิวนะคะ ต้นหลิวทองนั่นเองนะคะ
หลิวทอง แล้วก็สวนมังกร
แล้วก็ตัวนี้มาเป็นสนหอมไล่ยุงค่ะ
อ่า นี่สวนหอมครับ ไล่ยุงเราต้องขยี้ขยี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่า
ขยี้แล้วก็ชโลมผิวหน้า
อืม อ๋อ จริงปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอ
จริง
ไล่ยุงใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้เขาเห็นเห็นใน YouTube บอกว่า อ่าถ้าบี้และชโลมผิวพรรณจะทำให้ผิวพรรณหน้าตึงนั่นเอง
อ่า
แต่ไม่รู้จริงไม่จริงเพื่อนๆต้องลองไปทำดู
อ๋อ โอเค โอเค
<laughs> ส่วนตัวนี้นะคะเป็นสนนะคะสนสามร้อยยอดหรือว่าสนแซมทองนั่นเอง
<laughs> นี่ก็สน อ๋อ แซมทอง อันนี้จริงๆด้วยแซมทองนะครับ อ๋อ โอเค
แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นบุษบาพารวย แต่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ
บุษบาพันธุ์ของไทยป่ะพี่
ของไทยค่ะ บุษบาพารวย
โอเค
ตัวนี้ทานได้นะคะ
ทานได้ด้วยเหรอ
ดอกทานได้ ยอดทานได้ ใบทานได้แกงจืด
อ๋อ
แกงอ่อมนะคะ ได้หมดเลย
โอเค โอเค
ส่วนตัวนี้เป็นหลิวม่วงค่ะเป็นสายพันธุ์ใช่
อันนี้เหรอครับ
สายพันธุ์อึดถึกทนเป็นไม้จัดสวนนั่นเอง
อ่า เพราะว่าของเรามันเป็นโดนแดดช่วงบ่ายครับ ต้องเน้นแบบอึดถึกทนใช่ไหมฮะ
ไม้แดด
อ่า ไม้แดดนะครับ
อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไม้หงฟู่ ตัวนี้เป็นไม้ปรับฮวงจุ้ยหรือว่า
หงฟู่ ปรับฮวงจุ้ย
ไม้มงคลนั่นเองค่ะ
อ่า ส่งเสริมเรื่องอะไรครับพี่
ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ ตัวนี้ครอบครัวความรัก
การเงิน อ่า สุดยอดสุดยอด
ส่วนตัวนี้เล็บคุดนะคะ
นี่ครับ
ตัวนี้
เล็บคุดใช่ไหมฮะ
เล็บคุดฝอยทองค่ะ
อ่า อ๋อ
ตัวนี้จะทานได้ตั้งแต่ยอดใบลำต้นสรรพคุณในเรื่องของการกันคุณไสยนะคะ
อ๋อทานได้ด้วย
ถ้าสายมูชอบเนาะ
อ๋อ สายมูครับ อันนี้สายมูกันคุณไสยได้ด้วย
อ่าถ้าสายทานก็ต้องบอกว่าเด็ดไปชุบแป้งทอดหรือว่าลวก่จิ้มน้ำพริกนั่นเอง
อา อ่า สวยงาม อ่ะ ให้ดูทางเดินเป็นประมาณนี้นะ สวยๆเลยทุกคนนะครับ
ส่วนตัวนี้นะคะคือ
ภูมิใจนำเสนอ
แดงชารี
แดงชาลีอ๋อ
แดงชารีค่ะ
แดงชาลี นะครับ มันก็สวยดีนะ
ตัวนี้ไม่มีอะไรนะคะ
อืม
สวยอย่างเดียว
สวยงาม สวยงาม
<laughs> สวยงาม
สวยงาม
ฝั่งนี้ก็เป็นนีออนนั่นเองค่ะ
ฝั่งนี้ อันนี้นีออน อ่านีออน
อ่านีออนคอมแพคตัวนี้จะเป็นนีออนแคะญี่ปุ่นค่ะ ใบจะหนาเป็นชั้น
มัน ดอกมันสีอะไรพี่
สีม่วงฟ้าค่ะ
สีม่วงอ๋อ ม่วงฟ้า
ม่วงออกฟ้า
ม่วงออกฟ้า โอเค
ตรงนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
นี่เป็นทางเดินนะครับ
อันนี้รู้จักกันดี
นี่เป็นส่วนตัดแล้ว นี่นี่ตรงนี้เป็นมุม มุมที่แบบชอบมากเหมือนกันนะครับ นี่พี่บีเขาทำเป็นมุมแบบพักสายตานะครับ มีต้นอะไรบ้างพี่
ตัวนี้จะเป็นหญ้าน้ำพุ
อ๋อนี่นี่นี่ที่มันแบบผิวๆ
นะคะ ค่ะ
อ่า
หญ้าน้ำพุสีดำแล้วก็สีเขียวนั่นเอง
อ่า
ส่วนตัวด้านในก็จะเป็นดอกไม้ดอกนะคะ
นี่ดอกนี้
ตัวนี้ชื่อคารอสหรือว่าดาวกระจายป่า
ดาวกระจายป่า อืม
แล้วก็อย่างตัวนี้จะเห็นกันอยู่แล้วเนอะยี่เข่ง ส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นเบอร์วีน่าค่ะ
นี่เข่ง
ผกากองญี่ปุ่น
ผักกาดกองญี่ปุ่น อ่า ดอกม่วงๆ น่ารักเชียว
ตัวนี้ยังบานไม่เต็มที่จะบานเต็มที่จะสวย
นะครับ อ่า
อันนี้คือจันฉายนะคะ
จันฉาย เหลืองๆนี่คือจันฉาย โอเค หูหลายดอกมาก
ส่วนตัวนี้นะคะ Silver Button หรือกระดุมใบเงินนั่นเอง
นี่ กระดุมไม้ใบเงินนะครับ อ่านี่ดูดูดูความโค้งทุกคน
ตัวนี้ไม้ใหญ่ให้ร่มเงา
นี่ความโค้ง ชอบแบบกิมมิคเขาแบบโค้งๆนะครับ สวยงาม อ่ะ ต่อครับ
อ่า ส่วนพื้นด้านหลังเห็นน้องบอกว่าอยากได้เขาเรียกว่าอะไรฟรีสไตล์ไทยผสมอังกฤษ
นี่เป็น ใช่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 
<laughs> พี่ก็เลยทำพื้นไทยให้แต่ปูด้วยลวดลายอังกฤษนั่นเองเพราะเห็นน้องบอกว่าอยากได้เก้าอี้ยาวมานั่ง
อ่า อ่าเผื่อ อ่าเผื่อเอาเก้าอี้มาวางเอานั่งชมวิวอะไรก็ว่าไปทุกคน
ค่ะ แล้วก็เป็น
นะครับ
เขาเรียกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆ
สวนครัวไทย อย่างเช่นพริกกะเพราเป็นต้นนะครับ สวยงาม แล้วก็เป็นทางเดิน นี่ทางเดิน ทางเดินหิน
ส่วนด้านนู้นก็เป็นพื้นอเนกประสงค์ค่ะ
โรยธรรมดา อ่า สำหรับเผื่อแบบตากผ้าหรือว่าเอาโต๊ะมานั่งอะไรก็ว่าไปทุกคน
น้องบอกว่า ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างนะครับโดยรวมชอบมากทุกคนครับ
ว่าไป
นี่ชอบมากนะครับ
จริง
นี่เลย เจ้า เจ้าคนทำ เจ้าของครับ คนทำก็ยังชอบเลยครับ อ่ะ พี่เดินไปเลยครับ พี่เดินไปเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังพี่ นี่ครับ สนใจนะครับ เพจพี่ชื่ออะไรนะ
สามสิบห้าการ์เด้นค่ะ
สามสิบห้า Garden เดี๋ยวผมใส่พิกัดให้นะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็บอกเลยครับ ดูมาจากคลิปนี้แล้วก็อยากจะทำแบบนี้ก็บอกพี่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดให้นะครับ ราคาไม่แรงครับ เราสามารถปรับตามงบที่เพื่อนๆมีได้นะครับ แม่ค้าใจดี พ่อค้าใจดีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน